สวัสดีค่ะพี่น้องช่วงตอนบ่ายๆค่ะ มาเบิงสวนชมพู่ค่ะพี่น้อง ฮัลลาฮันดาพี่น้อง เอ้า เกษตรหมูจะมาเฮ็ดหยังอยู่นี่
สวัสดีพี่น้องปองปายมาเช็คบักชมพู่ว่าเป็นไดหน่วยดกบ่ดกมันดกเกินไปก็มาพอนี่พี่น้องได้ของดีมาฝาก นี่ ตรงไว้น้อง สดๆจากสวน นี่ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วพี่น้องอยู่นี่ก็ชมพู่ทับทิมจันทร์ก็อยู่นี่ก็ รุ่นนี้ก็รออีก10กว่ามื้อพี่น้อง อันนี้ก็พร้อมขายเลยพี่น้องแต่ว่าท่านได้ขายก็เลยอยากให้พี่น้องรู้ว่าสินค้า ชมพู่ทับทิมจันทร์บ้านหนองเดินนี่ของดีอำเภอเชียงยืนนี่หน่วยจังไดของเกษตรหมูหน่วยงามบ่แซ่บบ่แซ่บนี่ครับลองเบิ่งลองเบิ่งกันเลยพี่น้องว่าแซ่บบ่แซ่บนี่ครับสดๆจากสวนนี่ครับเอานะพี่น้อง หายใจกันพี่น้องวิธีกินนี่แกน
หวานบ่ล่ะ กรอบหวานแม่นบ่
หวานพี่น้อง เนื้อแน่นกรอบพี่น้อง
เริ่มขายมื้อใดล่ะเกษตรหมู
เอาตั้งแต่10 มกราคมพี่น้องเนาะ10 มกราคม 2567พี่น้อง3 โล 100พี่น้อง เอาดิบ่
โอ้กินแต่แซ่บเนาะเนาะโอ้ย สวัสดีค่ะเอ้าเกษตรหมูสวัสดีค่ะ
ครับผม